โลกต่างชื่นชมพระบารมี ล้ำศักดิ์เลิศสี ไปยังแดนไกล สูงส่งทัดเทียมเทพไทยสดุดีไว้
ปกครองไพรฟ้าด้วยความรักด้วยธรรมโดยแท้จริง ราชันผู้ยิ่งใหญ่ ก้องไปทั้งฟ้าดิน
พระทรงครองในทศพิธราชธรรม พระชี้นำให้มีความรักและสามัคคี King of Kings King of Kings.
สวัสดีครับ ชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันศุกร์ที่ 11 กรกฎาคม พุทธศักราช 2557 สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจแทนพระองค์ ในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลเนื่องในวันอาสาฬหบูชา ประจำปี 2557 วันนี้เวลา 17:24 นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเสด็จพระราชดำเนินไปทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจแทนพระองค์ในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลเนื่องในวันอาสาฬหบูชาประจำปี 2557 ณ พระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามในพระบรมมหาราชวัง ในโอกาสนี้พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายาโดยเสด็จในการนี้ด้วย เมื่อเสด็จเข้าสู่พระอุโบสถทรงจุดเทียนพรรษาในตู้ด้านพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกและทรงจุดเทียนพรรษาในตู้ด้านพระพุทธเลิศหล้านภาลัยจากนั้นทรงถวายพุ่มเทียนต้นไม้ทองต้นไม้เงิน และทรงจุดธูปเทียนท้ายที่นั่งบูชาพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรพระสามพุทธพันนีพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกพระพุทธเลิศหล้านภาลัยทรงคมและทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการทองใหญ่ที่หน้าธรรมาศิลาทรงกราบ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารทรงจุดเทียนฉนวนไฟฟ้าโคมไฟฟ้าและพระราชทานแก่ผู้อำนวยการกองพระราชพิธีเชิญไปรักษาไว้สำหรับถวายเจ้าอาวาสพระอารามหลวงต่างๆ นำไปจุดเทียนพรรษาที่ได้ทรงพระราชอุทิศไว้แล้ว จากนั้นทรงถวายพุ่มเทียนแด่สมเด็จพระราชาคณะและพระราชาคณะ และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระบรมวงศานุวงศ์และพระราชวงศ์ทรงประเคนพุ่มเทียนแด่พระสงฆ์ วันอาสาฬหบูชาตรงกับวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 8 เป็นวันสำคัญในประวัติศาสตร์แห่งพระพุทธศาสนาคือวันที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงพระธรรมเทศนาหรือหลักธรรมที่ทรงตรัสรู้เป็นครั้งแรกแก่เบญจวัคคีย์ทั้งห้าณมฤคทายวันตำบลอิสิปตนะเมืองพาราณสีในชมพูทวีปสมัยโบราณปัจจุบันตั้งอยู่ในประเทศอินเดีย พระธรรมเทศนาที่ทรงแสดงครั้งแรกคือพระสูตรแห่งการหมุนวงล้อธรรมหรือพระสูตรแห่งการเผยแผ่ขยายธรรมจักรเป็นหลักธรรมที่สำคัญ2ประการหลักคือมัชฌิมาปฏิปทาหรือทางสายกลางและอริยสัจสี่หรือความจริงอันประเสริฐของอริยะ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปลูกต้นไม้เนื่องในเทศกาลเข้าพรรษาประจำปี 2557 วันนี้เวลา 8:47 นาทีสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปโดยรถยนต์พระที่นั่งจากวังสะปทุมไปยังโรงเรียนจิตรลดาซึ่งตั้งอยู่ภายในสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิตทรงปลูกต้นไม้ร่วมกับคณะอาจารย์ข้าราชการนิสิตคณะวนศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์และข้าราชการสำนักพระราชวังเนื่องในเทศกาลเข้าพรรษาประจำปี 2557 เพื่อสร้างจิตสำนึกให้ช่วยกันรักษาสิ่งแวดล้อม ในการนี้ทรงปลูกต้นราชพฤกษ์จำนวน 8 ต้นณบริเวณสนามข้างอาคารประถมศึกษา คณะอาจารย์ ข้าราชการ นิสิตคณะวนศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ และข้าราชการสำนักพระราชวัง ร่วมกันปลูกต้นไม้บริเวณเนินดิน และข้างรั้วสวนจิตรลดาฝั่งทิศตะวันออกจำนวน 200 ต้น อาทิต้นนนทรี สเหลา พยุง ประดู่ และตะเคียนทอง นอกจากนี้ยังปลูกหญ้าแฝกเพื่อการอนุรักษ์ดินอีกด้วย ทั้งนี้คณะวนศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ได้รับพระมหากรุณาธิคุณ ให้นำนิสิตคณะวนศาสตร์เข้าถวายงานปลูกต้นไม้ในสวนจิตรลดาเป็นประจำทุกปี เพื่อปลูกเสริมทดแทนต้นเดิมที่มีอายุมาก และทยอยล้มตาย โดยกิจกรรมการปลูกต้นไม้ในสวนจิตรลดาเริ่มครั้งแรกเมื่อวันที่ 28 กรกฎาคม 2504 ซึ่งเป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพของสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร โดยปลูกไม้ยางนาที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงนำเมล็ดมาจากอำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรีมาเพาะ และทรงใช้ทดลองปลูกในสวนจิตรลดาซึ่งเจริญเติบโตดี โอกาสนี้พระราชทานพระราชวโรกาสให้อธิการบดีมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นำคณะอาจารย์คณะวนศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เฝ้าทูลละอองพระบาทกราบบังคมทูลรายงานโครงการตามพระราชดำริต่างๆอาทิโครงการคุ้งบางกระเจ้าเพื่อการอนุรักษ์พื้นที่สีเขียวใจกลางกรุงสู่ความยั่งยืนและพัฒนาเป็นพื้นที่ท่องเที่ยวเชิงนิเวศโครงการป่าต้นแบบวังน้ำเขียวเพื่อสร้างพื้นที่ต้นแบบในการรวบรวมองค์ความรู้ทางด้านการป่าไม้ของประเทศไทยและเป็นสถานที่เพื่อการวิจัยทางด้านการป่าไม้ระยะยาวทั้งยังเป็นการอนุรักษ์และเรียนรู้การสร้างอาชีพการปลูกป่าให้เป็นอาชีพของเกษตรกรไทยอย่างยั่งยืนและโครงการจัดตั้งสถานีวิจัยฝึกอบรมและถ่ายทอดเทคโนโลยีด้านการเกษตรและทรัพยากรป่าไม้ร่วมกับมูลนิธิชัยพัฒนาและมหาวิทยาลัยจำปาสัก จากนั้นพระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะผู้บริหารบริษัทฮีโน่มอเตอร์สเมนูแฟคเจอริ่งประเทศไทยจำกัดเฝ้าทูลละอองพระบาทน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายรถยนต์บรรทุก6ล้อพร้อมติดตั้งอุปกรณ์เครนยกน้ำหนักจำนวน1คันเพื่อพระราชทานไว้ใช้ในงานโครงการพัฒนาตามพระราชดำริในโอกาสที่บริษัทประกอบกิจการในประเทศไทยเป็นปีที่ 50 เมื่อวันที่ 10 กรกฎาคม 2557 ต่อจากนั้นพระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะผู้บริหารโตโยต้าแก่นนครจำกัดเฝ้าทูลละอองพระบาทน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายรถยนต์กระบะบรรทุก4ล้อจำนวน1คันเพื่อพระราชทานสำนักงานโครงการตามพระราชดำริโครงการอนุรักษ์ป่าไม้และสัตว์ป่าบ้านแม่ต่ำจังหวัดลำปางไว้ใช้ในการปฏิบัติงาน ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีทรงร่วมบันทึกเทปรายการ To Be Number One Variety ค่ำวานนี้ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีเสด็จไปทรงร่วมบันทึกเทปรายการ To Be Number One Variety ณ สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยถนนวิภาวดีรังสิตเขตดินแดงกรุงเทพมหานครโดยมีนายอภินันท์จันทรังสีอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ นายจรูญชัยสอนรองอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์นายจำลองสิงโตงามผู้อำนวยการสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยและผู้เกี่ยวข้องเฝ้ารับเสด็จ จากนั้นทรงร่วมบันทึกเทปช่วง Talk to the Princess โดยทรงตอบจดหมายสมาชิก To Be Number One ที่เขียนไปขอพระราชทานคำแนะนำในการแก้ไขปัญหาเรื่องต่างๆทั้งเรื่องส่วนตัวและส่วนรวมทั้งยังพระราชทานพระอนุญาตให้ผู้แทนจากชมรม To Be Number One โรงเรียนรุ่งเรืองวิทยาจังหวัดนนทบุรีและจากชมรม To Be Number One องค์การบริหารส่วนตำบลท่าอิฐจังหวัดนนทบุรีเข้าร่วมบันทึกเทปด้วยโดยมีนายกิตเกษมแม็กแฟนเดนและเด็กชายริชาร์ดเกียนี่ดำเนินรายการ สำหรับรายการ To Be Number One Variety เป็นรายการที่กรมสุขภาพจิตกระทรวงสาธารณสุขร่วมกับสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์จัดทำขึ้นเพื่อทำหน้าที่เป็นสื่อกลางระหว่างโครงการ To Be Number One กับสมาชิกนอกจากนี้ยังเป็นการส่งเสริมเยาวชนคนรุ่นใหม่ให้ห่างไกลยาเสพติดอีกด้วยได้ออกอากาศทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยทุกวันเสาร์เวลา 20:30 น.ถึง 21:30 น.องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปวางพวงมาลาถวายสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนารายณ์มหาราชที่จังหวัดลพบุรี วันนี้เวลา 14 นาฬิกาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปวางพวงมาลาถวายสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนารายณ์มหาราชณวงเวียนเทพสตรีจังหวัดลพบุรีอำเภอเมืองลพบุรีจังหวัดลพบุรีเนื่องในวันคล้ายวันเสด็จสวรรคต สมเด็จพระนารายณ์มหาราชวันที่ 11 กรกฎาคม 2557 ในโอกาสนี้นายธนาคมจงจิระผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีได้นำหัวหน้าส่วนราชการหน่วยงานรัฐวิสาหกิจสถาบันการศึกษาข้าราชการนักเรียนนักศึกษาร่วมวางพวงมาลาถวายสักการะโดยพร้อมเพรียงกันด้วย ในวันเดียวกันนี้นายวิทยาผิวผ่องผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็นประธานในการวางพวงมาลาถวายสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนารายณ์มหาราชณศูนย์ราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตวันที่ 11 กรกฎาคม 2557 โดยมีทุกภาคส่วนเข้าร่วมถวายสักการะเพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงสร้างความรุ่งเรืองและความยิ่งใหญ่ให้แก่กรุงศรีอยุธยาเป็นอย่างมาก องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ในการเวียนเทียนเนื่องในวันอาสาฬหบูชาประจำปี 2557 วันนี้เวลา 16 นาฬิกา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายอำพลเสนานรงค์องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ในการเวียนเทียนเนื่องในวันอาสาฬหบูชาประจำปี 2557 ณ พุทธมณฑล อำเภอพุทธมณฑล จังหวัดนครปฐม การเวียนเทียนนั้นเป็นพุทธประเพณีที่ถือปฏิบัติต่อกันมาตั้งแต่สมัยทวาราวดีเพื่อระลึกถึงคุณพระรัตนตรัยซึ่งจะกระทำในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาได้แก่วันวิสาขบูชา วันมาฆบูชา และวันอาสาฬหบูชา โดยจะเดินเวียนเทียนประทักษิณรอบปูชนียสถานสำคัญ เช่นอุโบสถ วิหารหรือพระพุทธรูปจำนวน3รอบ และใช้ธูปเทียนดอกไม้เป็นเครื่องสักการะบูชา ทั้งนี้ขณะเดินเวียนรอบปูชนียสถานควรตั้งจิตให้สงบพร้อมสวดระลึกถึงพระพุทธคุณ พระธรรมคุณ และพระสังฆคุณ ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีเป็นประธานในพิธีถวายเทียนจำนำพรรษาพระราชทานประจำปี 2557 เช้าวันนี้ณพระอุโบสถ วัดกวิสราราม ราชวรวิหาร ตำบลท่าหิน อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี นายธนาคมจงจิระผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี เป็นประธานในพิธีถวายเทียนจำนำพรรษาพระราชทาน ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานเทียนจำนำพรรษาประจำปี 2557 แก่ทางจังหวัดลพบุรี เชิญไปถวายเป็นพุทธบูชา โดยมีข้าราชการผู้แทนหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน และประชาชนในพื้นที่เข้าร่วมพิธีเป็นจำนวนมาก ในวันเดียวกันนี้นายวิทยาผิวผ่องผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็นประธานในพิธีเชิญเทียนจำนำพรรษาพระราชทานจากทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีไปถวายยังวัดพนัญเชิงวรวิหารจังหวัดพระนครศรีอยุธยาในเทศกาลเข้าพรรษาประจำปี 2557 เพื่อให้พระภิกษุสามเณรจุดเป็นแสงสว่างในการศึกษาพระธรรมวินัยตลอดถ้วนไตรมาส โอกาสนี้ยังได้นำข้าราชการและประชาชนร่วมทำบุญตักบาตรเนื่องในวันอาสาฬหบูชาประจำปี 2557 ภายใต้กิจกรรมงานส่งเสริมพระพุทธศาสนาอีกด้วย ช่วงนี้ขอเชิญพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาเพื่อให้ประชาชนทุกหมู่เหล่าได้น้อมนำไปเป็นหลักในการประพฤติปฏิบัติในเย็นศิระเพราะพระบริบาล
ความสามัคคีนี้เป็นคุณธรรมสำคัญประการหนึ่ง ซึ่งหมู่ชนผู้อยู่รวมกันจำเป็นต้องมี ต้องถนอมรักษา และต้องนำมาใช้อยู่สม่ำเสมอ เนื่องด้วยสรรพกิจการงานที่เป็นส่วนรวมกันทำ ถ้าแต่ละฝ่ายเข้ามาร่วมงานกันด้วยความตั้งใจดี ด้วยความรู้ความสามารถ ด้วยความฉลาดมีเหตุผล และด้วยความคิดที่สร้างสรรค์ งานก็จะสำเร็จผลสมบูรณ์งดงามตามประสงค์ทุกอย่าง พระราชดำรัส พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
และทั้งหมดคือข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้ ผมวีรศักดิ์ขอบเขต สวัสดีครับ